ท่านผู้ชมสนับสนุนกระทรวงการคลังไหม กำลังจะทบทวนการเก็บภาษีมรดก ท่านผู้ชม โดยจะมีการปรับเกณฑ์ให้เข้มข้นขึ้นเพื่อปิดช่องการเลี่ยงภาษี โดยเฉพาะส่วนที่เกิน100 ล้านบาท ประเด็นสำคัญเมื่อวานนี้ปลัดกระทรวงการคลัง คุณลวรณแสงสนิทบอกเลยว่ากำลังทบทวนแนวทางการจัดเก็บภาษีมรดกใหม่เพื่อให้เกิดความเหมาะสม หลังจากกฎหมายเก็บภาษีมรดกประกาศใช้ตั้งแต่ปี 58 ตอนนี้ปี 67 ก็เกือบ 10 ปีแล้ว
ค่ะ
แต่การจัดเก็บภาษีตั้งแต่ปี 58 ยังทำไม่ได้มากเพราะอะไร
เพราะว่ามันมีบางเงื่อนไข แล้วก็มีข้อยกเว้นค่ะ ที่ทำให้การจัดเก็บภาษีเนี่ยมันได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ยกตัวอย่างเช่น จัดเก็บภาษีมรดกเฉพาะในส่วนที่มันเกิน100 ล้านบาท
อันนี้จะทบทวน
ค่ะ
พูดง่ายๆก็คือส่วนที่เกิน100 ล้านบาทเท่านั้นถึงจะเก็บ
ถ้าต่ำกว่า100 ล้านบาทและได้มรดกมาไม่เสียภาษี
ขณะเดียวกันเดี๋ยวจะว่ากันต่อถึงกรณีแท็กติกที่สามารถจะทำให้ถ้ามีมรดกเจ้ามรดกสมมติมี500 ล้าน
ค่ะ
สามารถไม่เสียภาษีได้เลยเพราะอะไร แต่ปลัดกระทรวงว่ายังไง
คือต้องยอมรับว่าที่ยังเก็บภาษีได้ไม่มากนักอะค่ะ เพราะว่ามันเป็นภาษีชนิดใหม่ แล้วช่วงแรกเนี่ยกระทรวงการคลังก็ไม่อยากจะเข้มงวดมากจนเกินไป เงื่อนไขข้อยกเว้นต่างๆที่ผ่อนปรนในระยะแรกเนี่ยเดี๋ยวหลังจากนี้จะเข้มงวดขึ้นแล้วนะคะ
โดยมีรายงานนะครับว่าการจัดเก็บภาษีมรดก จากมูลค่าที่ทายาทแต่ละคนได้รับมันต่างกันนะ ฟังทางนี้ ประเทศไทยจัดเก็บภาษีมรดกจากมูลค่าของที่ทายาทแต่ละคนได้รับ ไม่ใช่จัดเก็บจากการให้ ไม่ใช่จัดเก็บจากกองมรดก
ค่ะ
ยกตัวอย่าง สมมติพี่มี500 ล้าน
ค่ะ
มันเป็นเรื่องสมมติที่อยากให้เป็น ไม่ใช่เก็บจาก500 ล้านแต่เก็บจากคนรับ
ค่ะ
ถ้าพี่กระจายการรับไป5คน
คนละ100 ล้าน
ก็จะไม่เสียภาษีมรดกเลย
ใช่ เพราะว่าไม่เกิน100 ล้านเขาจะเก็บเมื่อมันเกิน100 ล้านบาทขึ้นไป
นึกออกใช่ไหม
ค่ะ
ประเด็นก็คือตั้งแต่บังคับใช้มาจนปัจจุบัน กระทรวงการคลังโดยสรรพากรสามารถจัดเก็บรายได้ภาษีมรดกได้เพียง
3,600 ล้านบาทค่ะ
ปัจจุบันจัดเก็บอยู่ที่ 10%
ของมูลค่าทรัพย์สิน
แต่ก็ยังมีเงื่อนไขยกเว้นนะ
ก็อย่างที่บอกค่ะ จะเก็บเฉพาะในส่วนที่มีมูลค่าเกิน100 ล้านบาทขึ้นไป ต่อคนนะคะ
เก็บจากคนรับ
คนรับ
เพราะถือว่ามรดก ภาษีเก็บจากคนได้เงิน ก็เลยเก็บจากคนรับเพราะฉะนั้นเจ้ามรดกสามารถที่จะกระจาย เป็นจำนวนไม่เกิน100 ล้าน
ใช่
ถูกไหมน้องใบ
อย่างเช่นสมมุติ พ่อเสียชีวิตไปพ่อมี300ล้านบาทอันนี้ท่านปลัดกระทรวงท่านลองยกตัวอย่างนะคะแล้วแบ่งให้ลูก2คนแบ่งไปคนละ100ล้านญาติอีกคนหนึ่งคนละ100ล้านเท่ากับว่ามรดกก้อนนี้300ล้านบาทไม่ได้ต้องเสียภาษีเลยเพราะว่าแต่ละคนที่ได้รับไปมันไม่เกิน100ล้าน
เขาจะเก็บจากส่วนที่เกิน100 ล้าน
ค่ะ
10% ถูกไหมน้องใบ
ใช่
จริงๆตัวเลขมันนิดเดียวแหละเป็นต้นว่าได้มา110 ล้านเสีย 10% จาก10 ล้านก็1 ล้าน
ค่ะ
ถูกไหม ขณะเดียวกัน มีรายงานข่าวนะปลัดไม่ได้บอกหรอกเป็นช่องเป็นทางก็คือความลักลั่นเช่น
ค่ะ
แปรสภาพสิ ไปในส่วนที่ไม่ต้องเสียภาษี 1. เงินสด
ค่ะ
2.
ทองคำ
ทองคำ 3
เครื่องเพชรเครื่องพลอย
4
ของสะสมโบราณ
5
ทรัพย์สินทางปัญญา
นั่นทำให้มันมีช่องว่างที่กระทรวงการคลังเห็นว่าเกิดความเล่นแร่แปรธาตุเปลี่ยนการถือครองทรัพย์สิน เป็นประเภทที่ไม่ต้องเสียภาษีมรดกเช่น
อย่างสมมุติเราได้เงินสดมาเราก็เอาไปเป็นทองคำไปเป็นเครื่องเพชร
หรือก่อนจะตาย ก็ไปเปลี่ยนจากเงินบัญชีธนาคารไปเป็นทองคำไปเป็นเงินสด
หรือเงินสดๆอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วให้มันไปก่อนเลย
ค่ะ
ให้มันไปก่อนเลย
ก่อนเลยใช่
แล้วยังไงต่อ และยังมีข้อยกเว้นอื่นๆอีกนะต้องไป อันนี้เกี่ยวกับเรื่องศาสนาเกี่ยวกับเรื่องการให้หน่วยงานของรัฐอันนี้ไม่ว่ากัน ข้อต่อมา กระทรวงการคลังเห็นว่าอัตราภาษีมรดกของไทยถือว่าต่ำกว่าหลายประเทศที่จัดเก็บ หลายประเทศในโลกมีการจัดเก็บภาษีมรดกซึ่งส่วนใหญ่เก็บภาษีจากการรับมรดกควบคู่กับภาษีจากการให้ นั่นคือเขาดูคู่กันหลายประเทศ
ค่ะ
ทั้งคนรับคนให้และอัตราก็สูงกว่าประเทศไทยเช่นญี่ปุ่น จัดเก็บอัตราก้าวหน้า 10-70% ของไทยคือ
ของไทย 10% ค่ะ
ฝรั่งเศส
35% กรณีเป็นทายาทสายตรงนะคะแต่ถ้าไม่ใช่ญาติเนี่ยจะจัดเก็บอัตรา 60%
นั่นก็แปลว่าถ้ามี100 ล้านภาษีฝรั่งเศสถ้าเป็นทายาทสายตรงเก็บไปก่อนเลย35 ล้าน แต่ถ้าเป็นกรณีไม่ใช่ญาติเก็บเลย60 ล้าน
ค่ะ
ได้เงินไปแค่40 ล้าน อันนี้ฝรั่งเศส เกาหลีใต้เป็นยังไง
10-50%
สิงคโปร์ใกล้บ้านเราสักนิดหนึ่ง
สิงคโปร์เขาเก็บจากกองมรดกค่ะและเก็บในอัตราก้าวหน้านะคะ 5-10%
คือไม่สนใจจะให้ใครมรดกมีเท่าไหร่เก็บจากกองมรดก และเก็บในอัตราก้าวหน้า10ถึง5เท่าไหร่นะ
10-5
5-10% ก็ถือว่าใกล้เคียงกับเราเพียงแต่เขาเก็บจากกองมรดก
ค่ะ ค่ะ
แล้วมีอีกไหม
ไต้หวันก็เก็บจากกองมรดกและภาษีการให้ค่ะโดยกองมรดกเนี่ยจัดเก็บแบบอัตราก้าวหน้าคือมีตั้งแต่ 2% ไปจนถึง 50%
อันนี้สองเด้งเลย
แล้วก็ภาษีการให้อัตราก้าวหน้า 4-50%
อันนี้คือไต้หวัน ทั้งนี้ทั้งนั้น กระทรวงการคลังดูจะพยายามเน้นย้ำว่าไม่ต้องการรายได้นะ
คือหลักคิดของการจัดเก็บภาษีมรดกในกระทรวงการคลังบอกไม่ได้ต้องการหารายได้เข้ารัฐบาลนะคะ แต่เพื่อความเป็นธรรมในสังคมและการกระจายรายได้ คืออะไร กระทรวงการคลังบอกทรัพย์สินที่พอกพูนขึ้นจนมันกลายเป็นมรดกเนี่ยเกิดขึ้นจากการได้รับประโยชน์จากทรัพยากรที่รัฐได้ลงทุนในประเทศ ดังนั้นจึงมีภาระที่สมควรที่ผู้ที่ได้รับมรดกควรจะต้องจ่ายคืนให้กับรัฐ เพื่อช่วยลดความเหลื่อมล้ำในสังคม
มันมีข้อถกเถียงกันมากมาย เป็นต้นว่าที่จะพูดต่อนนี้ไม่ได้แปลว่าเห็นด้วยนะ
ค่ะ
ถึงแม้ว่ากรณีนี้คนจะวิพากษ์วิจารณ์ว่าจะแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำเนี่ย คือเวลาคนมีฐานะนี่อ่อนโยนทีเดียว มาตรการ ค่อยเป็นค่อยไปเหลือเกิน แต่เวลาเก็บภาษีกับคนทั่วไปนี่มีความเข้มแข็งมากเลยนะ เป็นตัวภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนี้เป็นต้น หมายถึงรายเล็กๆนะ
ค่ะ
เก็บกันหมดแต่เอาเถอะมันมีมุมหนึ่ง ทฤษฎีเนี่ยกระทรวงการคลังว่ายังไงนะ เพื่อความเป็นธรรมทางสังคม
ใช่ เพราะว่าทรัพย์สินที่มันพอกพูนขึ้น คนคนหนึ่งมีทรัพย์สินที่พอกพูนขึ้นจนมันกลายเป็นมรดกได้เนี่ยมันเกิดจากการได้รับประโยชน์จากทรัพยากรที่รัฐลงทุนไปในประเทศนี้ ดังนั้นจึงเป็นภาระสมควรแล้วที่คนได้รับมรดกต้องมีภาระจ่ายคืนให้กับรัฐ
อีกมุมหนึ่งไม่ได้แปลว่าเห็นด้วย ทรัพย์สินจากมรดกเป็นสิ่งที่เขาทำมาหาได้มาถูกไหม
ค่ะ
และเขาเสียภาษีแล้ว เงินในกองมรดกทั้งหมดที่เขาหามา เขาเสียภาษีไปหมดแล้ว
ใช่ เพราะคนทุกคนต้องจ่ายภาษี ใช่ไหมคะ
เป็นเงินหลังหักภาษีแล้ว ทรัพย์สินน่ะ
ค่ะ
เอาใช่ไหม
ใช่
หลักการนี้ ที่พูดนี่ไม่ได้เห็นด้วยนะ แต่มันเป็นข้อถกเถียงกัน นั่นก็แปลว่าเวลาตายเราจะถูกเก็บภาษีอีกครั้งหนึ่ง
จากมรดกของเราที่ตกทอดไปให้ลูกหลาน
ทั้งที่ไอ้เงินจำนวนเดียวกันทรัพย์สินเดียวกันเนี่ยจ่ายภาษีมาแล้ว
ใช่ จริง
อ่ะ
มุมนี้ก็ใช่ค่ะ
มันก็เลยเกิดทฤษฎีว่า กรณี การเก็บภาษีมรดกมันจะทำให้เกิดกรณี ของการที่ การตั้งใจที่จะทำมาหากินเนี่ยมันลดน้อยลง การกระตุ้นในการที่จะทำมาหากินมันลดน้อยลง มีความเป็นระบบสังคมนิยมมากขึ้น อ่ะมันก็แล้วแต่มุมแต่อย่างที่บอกไปอ่ะ เป็นยังไงหนักพอไหม ไหน แต่ท่านผู้ชมหลายท่านเราไม่ต้องไปกังวลหรอกถกกันไปอย่างนั้นแหละ ใช่ไหม
ค่ะ
หรือจะจัดเก็บภาษีมรดกเอามันทุกบาทเลยไหม เอาแบบต่างประเทศ
เริ่มตั้งแต่บาทที่1
เริ่มตั้งแต่บาทที่หนึ่งเลย เอาไหม หรือยังไงกัน อ่ะตัดกลับมาว่ากันต่อน้องไบรท์ไหน แต่คนที่ได้มรดกไม่ได้มาซึ่งการหาเองได้มาเพราะกินเปล่าอ๋อหมายถึงพูดถึงมองมุมคนรับ
ว่าเหมือนกับได้ทรัพย์ก้อนนี้มาด้วยการกินเปล่า ก็เลยสมควรแล้วที่จะต้องจ่ายให้รัฐส่วนหนึ่งเพื่อแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำใช่ไหมคะในมุมนี้
อ่ะ